สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผม เราจะกลับไปนั่งรถไฟที่เดิมนะครับ ถ้าเรามาดูที่ป้ายตรงนี้ มีภารกิจให้เราทำหนึ่งอย่างที่มันท้าทายมาก ภารกิจนั้นนั่นก็คือ อยู่ไหนนะ อยู่นี่ เราห้ามจัดการศัตรูแม้แต่คนเดียว แต่ safe zone นั้นไม่นับนะ จริงๆที่ผมเห็นเนี่ยมันมีคลาสหนึ่งที่เหมาะมาก ในการเล่นแบบเป็นคนดี ไม่ต้องลงไปบวกไม่ต้องสู้ อยู่บนรถไฟอย่างเดียว นั่นคือคลาสนี้ Conductor เราสามารถขับรถไฟได้เร็วขึ้น แต่ว่าแถบเลือดนะฮะจะลดลงแบบครึ่งหนึ่ง แล้วก็ไม่มีอาวุธติดตัวให้ มีโคให้สองก้อน <laughs> อย่างเยอะสองก้อนไปยังไม่ถึงหมื่นเมตรเลย พี่ให้มาสองก้อน นี่คือ Conductor นะฮะ ขับรถไฟได้เร็วขึ้น คือผมก็อยากรู้นะว่าขับเร็วขึ้นแค่ไหน แต่ปัญหาก็คือเราต้องเล่นให้จบเกมไง จบเกมตอนท้ายเนี่ยคือปัญหาเลย ไปถึงเม็กซิโกปุ๊บต้องลงรถไฟเพื่อไปเปิดสะพาน ไอตอนเปิดสะพานนั่นแหละปัญหาอารมณ์อยู่ในรถไฟนี่ไม่ยากหรอกอาจจะปิดได้เยอะหน่อย แต่ต้องออกไปเพื่อเปิดสะพานแล้วกลับเข้ามาอีก มันยากมากตรงนั้นมันยากมาก แล้วโจรเต็มไปหมดเลยตรง แปดหมื่น เมตร คือจริงๆผมว่าแวมไพร์เนี่ยน่าจะเหมาะกว่าเพราะว่าเหมือนเขาจะ buff การเดินการเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะฮะ คือเวลาโจมตีด้วยมีดแวมไพร์เติมเลือดได้เยอะขึ้น แล้วก็เดินเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะนะฮะ แต่ว่าห้ามโดนแสงเหมือนเดิม แต่เราลงไปแป๊บเดียวไงเพื่อไปเปิดสะพาน เลือดก็ปกติไม่ได้หายไปครึ่งหนึ่งแล้วแถมวิ่งเร็วอาจจะยิงไม่โดน เอาเป็นว่าอันที่ยังไม่เคยเล่นแล้วกัน คนขับรถไฟ มา คือน่าจะต้องมี respawn อยู่แล้ว เออ เวลา respawn คือฟ้าผ่าไม่ใช่เหรอ นับไหมอะ เพราะว่าฟ้าผ่าคือจะโดน โดนซอมบี้โดนศัตรู อ่ะ ไม่รู้แหละ โอเค เราเตรียม coal ไปเยอะๆเลย แล้วก็ snake oil ด้วย เออ ซื้อเกราะ ซื้อเกราะ ใส่เกราะได้ เราซื้อ snake oil ไปด้วย เพราะว่าจำเป็นในตอนท้ายไม่ต้องซื้ออาวุธ snake oil ไปแทนสักสี่ห้าขวดก็น่าจะพอมั้ง อ่ะ น่าจะได้แล้ว แล้วก็เกราะมาด้วย ชุดเกราะ หมวก โอเค อ่ะ เรียบร้อย อ๋อ ใช่ มีโคมาสองอันด้วยลืม เก็บใส่กระเป๋าอย่างเดียวเลยครับโค โอเค แล้วก็อาวุธไม่หยิบครับผม ไม่ได้ครับ อาวุธคือเป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับการเป็นคนดีนะฮะ ลวดหนามก็ห้าม ห้ามทำร้าย ไม่ว่าใครก็ตาม ติดไฟไว้ด้วยไหม ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเขาโดนไฟลวก นิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้ หนังสือพิมพ์ฮะจำเป็นครับ เราต้องใช้สิ่งนี้ในการปิด ปิดกั้นทางเข้าออก ของรถไฟ เดี๋ยวมาดูกันว่าคนขับรถไฟ สามารถขับรถไฟได้เร็วแค่ไหน คือมันต้องเห็นความแตกต่างนะ มันถึงจะโอเค ไม่ใช่ว่าเร็วขึ้นมานิดนึง เร็วขึ้นมานิดนึงนี่คือไร้ประโยชน์มาก ประมาณไหน ประมาณนี้ได้ไหม เวลาเข้าไปก็ต้องเอียงตัว อ่า ได้ได้ได้ ซอมบี้น่าจะเข้าไม่ได้แล้ว แล้วก็แทรกตัวออกมา มีอีกแผ่นหนึ่ง ป้อมปืนในฐานยิงเองไม่เป็นไร เราห้ามยิง เราห้ามสู้ เอาละเต็มตัวนะครับทุกคน นี่คือเวลาสองทุ่มแล้วเหรอ มันเร็วจัง เอาละฮะ ได้เวลาเดินทางครับ มาดูว่า speed ได้เท่าไหร่ปกติน่าจะประมาณ ห้า แค่เนี้ย ผมจำได้ว่า speed ปกติอยู่ประมาณนี้นะ หกสิบห้า เจ็ดสิบห้า โอ้มืดแล้วครับ โอ้ โบ โอ้นี่คือเร็วแล้วเหรอ โอ้ไปเลือกแวมไพร์ดีกว่ามั้ง ผมนึกว่าจะเร็วกว่านี้สักประมาณร้อยหนึ่งอย่างนี้จำได้ว่า speed อยู่ประมาณนี้นะตอนปกติ หกสิบห้า เจ็ดสิบห้าประมาณเนี้ย เร็วขึ้นมานิดเดียวเองฮะ เออแต่มันก็เห็นความความต่างอยู่นะ ซอมบี้ตามไม่ทันปกติคือซอมบี้ต้องวิ่งตามแบบ เห็นนิดหน่อยเออเออเออมันเร็วอยู่มันเร็วอยู่แต่เร็วกว่านี้สักนิดนึงก็ดีนะ ถึงแล้วฮะหมื่นเมตร อ๋อเชื้อเพลิงด้วยใช่ มันจะประหยัดเชื้อเพลิงด้วยเพิ่งกินไปครึ่งหนึ่งถึงบ้านแล้ว คืนนี้ฟ้าผ่าแป๊บหนึ่งเติมเชื้อเพลิงก่อนอ่าโอเคโอเค ไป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  หนึ่งหมื่นเมตรเออใช่ ถ้าเรามาหลบในนี้ ผมว่ามันต้องมี metal sheet เออยิเออใช่เพราะว่ามันต้องมีมันต้องมี metal sheet <laughs> ไม่อย่างนั้นจะโดนแบบนี้ metal sheet ปิดด้านนี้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 แล้วข้างหน้าด้วย มันต้องปิดไม่ได้ครับ จะ loot ของยังไงไม่ให้สู้ซอมบี้ได้ก็คือ loot loot แบบ loot แบบวิ่งหนี loot ในหมู่บ้านนี่ไม่ work หรอกซอมบี้เยอะ แต่ถ้า loot บ้านแบบนี้น่าจะน่าจะพอไหวมั้ง ไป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  มันต้องเก็บของหน่อยเราขอของเล็กน้อยเพื่อจะซื้อ metal sheet สักสี่ห้าแผ่นมีโคมีกล้อง ไม่มีอะไรเลย โอ้มีอันนี้ จังหวะตอนท้ายก็ลำบากเหมือนกันนะตรงนี้ถ้าเรา <laughs> เดินมาแล้วช่องมันไม่ตรง เดี๋ยวนะต้องยังไงให้ช่องมันตรง อ่าโอเคต้องแบบขยับนิดนึง หมู่บ้านแม่หมู่บ้านไม่เอาอ่ะ รอดยาก ดูฮะซอมบี้เยอะ มีขายไหม แผ่นเท่าไหร่นะไม่เคยซื้อ แต่น่าจะแพงอยู่ เดาว่าน่าจะประมาณยี่สิบ แล้วถ้าเกิดตอนกลางคืนล่ะเออ ใช่ไหมป้อมปืนคือเขาไม่นับถ้าป้อมปืนยิงเราไม่ได้ยิงไงเราไม่ได้ทำแล้วก็เก็บมาขายก็ได้อยู่โอ้มีมีมีเท่าไหร่ ยี่สิบอ่าได้ได้ โอเคหนึ่ง ได้ไหม มันมีช่องอยู่นะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อืมอ่าอันนี้ได้อันนี้ได้ สวยอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซื้ออีกแผ่นหนึ่งปิดข้างหน้า เพราะข้างหน้าก็มีโอกาสที่จะโดนเหมือนกัน อืม โอ้โอ้ยแค่นี้ก็ได้แล้ว มีแค่ตรงนี้ ซอมบี้โจรน่าจะยืนแบบนี้เขาเอียงตัวไม่ได้น่าจะเข้าไม่ได้ เราก็หลบตรงนี้ ใช่ไหม โอเคผมว่าได้แล้วล่ะ เอาปิดตรงนี้สักแผ่นก็ได้นะมีกระดาษหนังสือพิมพ์ไหม สุดยอดกระดาษหนังสือพิมพ์กันกระสุนได้ ออกตัวเร็วอยู่นะ อัตราเร่งโอเคอยู่ ไปที่สามหมื่นเมตรดึมตึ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 ดึม เฮ้ยเดี๋ยว แล้วมานอนอะไรตรงนี้ล่ะนับไหมนะไม่เกี่ยวนะเฮ้ย <laughs> แล้วมานอนอะไรที่รางรถไฟมาขวางทางทำไมล่ะ โอ้ยอย่างนี้ไม่ได้นะถ้าเกิดนับนี่คือแบบนับนี่เคืองเลย <laughs> โอ้โหเนี่ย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  ถ้าไม่มีกั้นนะโอ้ <laughs> นับไหมล่ะ ทั้งคนทั้งม้า อย่าบอกนะว่าอยู่ข้างๆรถ อยู่ตรงนี้แน่เลยติดรถมา คือมันเลี่ยงไม่ได้ทำยังไงล่ะอ้าวไปแล้วครับ แล้วตัวอยู่ไหนคน ม้าไปแล้ว <laughs> อันนี้อาจจะต้องแบบมาด้านซ้ายมาด้านขวานิดนึง โอเคได้ไหม มันก็พอได้นะ ไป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 ต่อไปต่อ โอ้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ผมว่าเขาน่าจะนับจากอาวุธเราถ้าเกิดเราถืออาวุธแล้วก็จัดการเนี่ยน่าจะนับแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ถืออาวุธ เราไม่ได้เป็นคนจัดการไม่ได้เป็นคนคิวก็ไม่นับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้มีอ๋อมาพอดีเลยเออมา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 ขอแผ่นหนึ่งขอแผ่นหนึ่ง ขอแผ่นหนึ่ง มนุษย์หมาป่ามาพอดี เอ๊ะหรือว่าถ้าเกิดเราหยิบไปเซลมันจะมันจะนับไหมอะ คือโดนคิวเนี่ยไม่นับ อันเนี้ยไม่นับ เขาบอกแล้วไม่นับขออีกสักแผ่นหนึ่งอะไม่ต้องชิด เพราะว่าเราเดินช้าด้วย ฟ้าผ่าอีกแล้วเหรอวันนี้อะไรเนี่ย ทำไมฟ้าผ่าบ่อยจัง ไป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 เนื้ออะไรนะยี่สิบใช่ไหม ซื้อได้อีกแผ่นหนึ่ง โอเคสามสิบอ่าใส่กระเป๋าไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยกาง ไปไปต่อ แต่งรถไฟก่อน มีศัตรูไหมไม่มีนะ แป๊บหนึ่งฮะ อันนี้มาแล้วก็ เอาอันนี้ออกมา ไปอยู่ตรงนี้ อืมแล้วก็อันนี้มา แปะด้านนี้ รถไฟมันเคลื่อนที่แฮะ เฮ้ยรถไฟอยู่นิ่งๆหน่อย รถไฟ ได้ไหม เขาได้อยู่แล้วก็ พอได้นะผมว่าประมาณนี้ โอ้อีกแล้วโอ้ยโดนด้วยนะ โอ้ ทะลุตรงนี้มาเมื่อกี้เอาเอาแล้ว <laughs> อีกแล้ว <laughs> เออขออีกสักสิบบาทได้ไหมซื้ออีกแผ่นหนึ่งปิดตรงนี้ แต่ผมว่าน่าจะไม่มั้งเพราะว่าไปที่เม็กซิโกเนี่ย ข้างหน้าน่าจะไม่โดนนะเพราะว่า มันติดสะพานไง หนึ่งหมื่นเมตรสุดท้าย จังหวะพอดีมาก ถ้าไปถึงตอนกลางคืนนี้น่าจะวุ่นวาย แก๊งโจรครับแก๊งโจรอยู่ตรงนี้โอ้ยิงไม่โดนไม่โดน <laughs> ผมว่าต้องชะลอครับไม่อย่างนั้นถึงบ้านก่อน ช้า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  ไม่ได้ไม่ได้ แวมไพร์วับเข้ามาได้ไหม โอ้ยถึงแล้วข้างหน้านิดเดียว เอาล่ะผมว่าแป๊บหนึ่งนะ ใครยิงเรา มีคนยิงกระสุน รอฮิวเลือดก่อนรอตอนเช้า อย่าเข้ามาข้างในนะ นี่คือที่ private นะ นิดเดียวโอ้ยโดนอีกแล้ว โอ้ยแวมไพร์อยู่ข้างใน <laughs> <laughs> เช้าพอดีแล้วหายไปไหนอะคนอื่น อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่หยิบมาหยิบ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  ชุดเกาะชุดเกาะ แล้วใครยิงเราเมื่อกี้สรุปไม่ใช่ยิงใช่ไหมคือแวมไพร์กัดใช่ไหมเมื่อกี้ เอาละ ในเวลาฮะ ถึงแล้วตรงนี้ข้างหน้า เราต้องรีบลงแล้วก็ไปเปิดสะพานแล้วก็รีบกลับมา ลงปุ๊บเปิดสะพานปั๊บ รีบกลับมาจะทำได้หรือไม่ จะทำได้ไหม โอ้โห โอ้โหไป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  กินก่อนเลย อ่ะอีกขวดหนึ่งกิน เปิดเร็ว โอ้ย โอ้ยโอ้ย เออกิน เออ <laughs> ชีวิตเรานั้นเราอาจจะล้มลุกคลุกคลานบ้างแต่ว่าไม่เป็นไรโอ้โหโดนเต็มๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นั่งอาจจะโดนโอ้โห <laughs> รู้สึกอบอุ่น สามนาที ไม่ได้โดนเรานะมีเสียงโดนโดนยิงแต่ไม่ใช่โดนเราเข้ามาไม่ได้ฮะเขาเอียงตัวไม่เป็น กระดาษกันกระสุนสุดยอด ขายที่ไหนบ้าง ทีนี้มาลุ้นกันฮะว่านับหรือเปล่า สายฟ้าฟาดเมื่อกี้โดนคาวบอยไป challenge นี้มันยากเหลือเกิน มันตื่นเต้นมาก อีกสองนาที อ่ายังไม่มืดใช่ไหมอย่าเพิ่งมืดนะ ข้างบนก็มีข้างล่างก็มีข้างหน้าก็มีด้านหลังก็มี เต็มไปด้วยอาวุธปืน ที่จ่อมาตรงนี้อีกหนึ่งนาทีครับ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้ ทีนี้มาดูครับ <laughs> นับใช่ไหมนับใช่ไหม ยี่สิบแปด นับสิ <laughs> นับนับนับ เรียบร้อยเย้ ผมเป็นคนดีแล้วครับผมเล่นผ่านแบบคนดีขับรถไฟอย่างเดียว